สีขาวทิ่มเบี้ยคู่กลางกระดาน ฝั่งสีแดงขึ้นโคน สีขาวขยับโคน สีแดงขยับม้า สีขาวนะครับ ได้โดดลงเบี้ยบ่อพาง ฝั่งสีแดงใช้โคนกิน สีขาวใช้เบี้ยกิน ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินตอบกลับมา ต่อมาสีขาวเดินเบี้ยไล่ ฝั่งสีแดงถอยม้าเป็นม้าโยงซ้าย สีแดงทิ่มเบี้ยปูสี่เบี้ย สีขาวกิน สีแดงใช้ม้า สีขาวเอาโคนไล่ สีแดงถอยกลับ สีขาวใช้โคนค่อมเม็ดค่อมม้า ฝั่งสีแดงจึงถามต่อ สีขาวกินแลกม้า ต่อมาสีขาวกินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกิน สีขาวมีช่องทางใช้เรือตีรุก สีแดงขยับเรือถามต่อ สีขาวกิน สีแดงเอาเรือกลับมากิน สีขาวขยับเรือมายึดคลอง ฝั่งสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวเอาเรือจับเบี้ย ฝั่งสีแดงขยับเม็ดปิดตากด ต่อมาสีแดงทิ่มเบี้ย สีขาวกิน สีแดงกินคืน สีขาวเดินม้าจับเบี้ย ฝั่งสีแดงถอยม้าให้เรือผูกเบี้ย สีแดงเอาม้าไล่เรือ เรือขาวขยับมารุก สีแดงใช้ขุนไล่ สีขาวถอยเรือ สีแดงใช้ขุนตาม สีขาวเอาเรือหลบ สีขาวจับเบี้ยนะครับ สีแดงใช้เม็ดผูก สีขาวจึงขยับหลบ ฝั่งสีแดงขยับเรือ สีแดงครับถอยโคนออกไป สีขาวจึงเอาม้าขึ้นมา สีแดงขยับโคนผูกเม็ด สีขาวขยับเรือไปคลอง สีแดงเดินม้าไล่เรือ สีขาวขยับเรือหลบ สีแดงเดินม้าไล่เรือ สีขาวเอาเรือจับม้า ต่อมาสีแดงเอาโคนไล่เรือ สีขาวขยับเรือ ฝั่งสีแดงเอาม้าไล่อีกครั้ง ฝั่งสีขาวจึงขยับเรือหลบมาอีกฝั่ง คราวนี้สีแดงใช้เม็ดไล่ สีขาวขยับกด สีแดงเดินโคนไล่ม้า ม้าขาวเดินไปตาเบี้ย สีขาวทิ่มเบี้ยไปหงาย ฝั่งสีแดงเดินม้าเข้ามา สีขาวหลบ สีแดงดันโคน สีขาวเอาเม็ดแลก สีแดงใช้เรือตีรุก สีขาวหลบ สีแดงลุก สีขาวหลบ สีแดงกินเม็ด สีขาวนะครับจึงใช้เรือกินเม็ดเพื่อลุก สีแดงขยับขุน สีขาวเดินม้ามากินเบี้ย ฝั่งสีแดงใช้เบี้ยกินกลับเข้ามาตำแหน่งเดิม สีขาวจึงใช้เรือกินลุก ฝั่งสีแดงขยับขุนหลบ สีขาวใช้ม้าตีลุก ฝั่งสีแดงใช้ม้ากินลุก สีขาวเห็นตำแหน่งเดินจึงเดินขุนทันที สีแดงเดินม้ากลับไปรุก สีขาวเดินขุนกลับ ฝั่งสีแดงปิดเกม รุกจน